เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ไอ ดี เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ ห้าร้อย บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านนะครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ ห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ เฮ้ย แม่งบังว่ะ เอ้ย ออกไป โอเค เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้แกนพีนะครับ อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมกับระบบ trading นะครับ This your record อัดคลิปใช่ ผมกำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้ โอเค งั้นคุณงั้นคุณอาเซนซ่าสิบสามมาอยู่ในคลิปผมเลย มาเรายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันเถอะ วันนี้นะครับมีระบบเทรดเข้ามานะครับผมคุณผู้ชมอัปเดตแล้วนะครับ เป็นอัปเดต สามจุดห้า นะครับ เป็นระบบที่หลายคนรอคอยสามารถเทรดดง trading อาวุธได้หมดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวผมก็จะไปหาพวกอาวุธที่แบบผมยังไม่มีมาเก็บไว้นะครับคุณผู้ชม แบบไปเทรดเขามาก็เอามาเก็บไว้ในตัวนะครับ แบบอยากมีอาวุธครบอะไรเงี้ยครับคุณผู้ชม เออของมันต้องมีนะครับ แบบมีของครบๆอ่ะ โอเค อันนี้นะครับเราอยู่กันในหน้า trading เรานะครับผม เดี๋ยววิธีการเข้ามา trading เราเนี่ยผมจะสอนที่ท้ายคลิปนะครับ มา ผมจะขอลองเทรดนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจริงเนี่ยมันมีวิธีเทรดก็คือเนี่ยเราก็พิมพ์อย่างเงี้ยแหละเขาหาว่าผมงานคลิปอยู่ใช่ไหม ใช่ นี่บางคนก็จะแบบพิมพ์อย่างนี้นะครับ หาอ่าเทรด hoverboard เพื่อเพื่อผลเมละนะครับ แบบ hoverboard เทรดกับผลเมละอะไรเงี้ย ซึ่งวิธีพิมพ์แบบนี้ก็พิมพ์ได้นะครับ ก็คือพิมพ์แบบเดินเดินไปเว้ย แล้วก็ดูว่ามีใครอยากจะเทรดกับเราเปล่า อย่างคนนี้เนี่ย นินเอ่อนินจาอุฟเนี่ยคนนี้เขาบอกจะให้ผลล่องหนผมฟรีนะครับ แต่ว่าผมมีแล้วผมเลยไม่เอานะฮะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมจริงๆมีไอเทมลับอีกอันหนึ่งเว้ย ซึ่ง นี่เดี๋ยวซึ่ง นี่ trading sign เป็นป้ายไว้เทรดคุณผู้ชม ผมจะลองซื้อมาดู ห้าสิบ Robux โอ้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเนี่ย ป้ายผม นี่เหรอ อย่าบอกนะว่ามันอยู่ตลอดปะเนี่ย trading sign send trade อ๋อ สามารถพิมพ์ได้ด้วย Hi เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคนลุมผมเต็มเลย I love this channel ขอบคุณครับ โอ้ Hi <laughs> Hello เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากได้ เออผมอยากได้hoverboard อะ a nail for ไม่ต้องอะไรอะ hoverboard ไม่ใช่ a nail เอเอเนลอ่า if อะไรอะ if candy cane I have a nail อ่าอะไรอะ weapon เออไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกระบองอะ เอา อัปเดตไม่ได้คุณผู้ชม ไม่มาเซ็นเซอร์คำของผม เดี๋ยวนะผมลืมชื่อ มันชื่ออะไรวะไออาวุธของเอเนลอะ แป๊บนึงนะฮะ Golden Stuff เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนรู้ผมเต็มเลย <laughs> G Golden I have I have golden stuff เออฉันมี golden stuff want trade something โอเค นี่ครับคุณผู้ชม I have got stuff want trade something ดูซิมีใครส่งเทรดเรามาบ้าง มีมิสเตอร์นินจาอีกแล้วนินจาโอคนนี้จะให้ผลล้อผลกูฟรีอย่างเดียวเลย เฮ้ยไม่หัวบอร์ด โอเค trade trade ไม่มีใคร trade กับกระบอกไอเนวผมเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาพิมพ์อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีคนส่ง trade มา นี่ไง มาละ โอ้นี่เพื่อนผมนะครับ ดูซิจะ trade อะไร เย้ของบอร์ดว่ะเยส นี่ต้องนี่ โอเค กด stop นะครับพอส่ง trade มาก็เป็นแบบนี้นะฮะ พอเขากด escape ปุ๊บขึ้นตรงนี้เราก็กดปุ๊บ เราก็จะนับเวลานะครับ ให้เราตัดสินใจว่าจะ trade หรือเปล่า มีให้เราสิบวินะฮะ ปุ๊บ โอเค ให้ดาวให้ดาว อ่า trade golden อันนี้เราก็เขียนรีวิวไปนะครับ คุณผู้ชมสามารถเขียนรีวิวได้ มาเฮ้ย stuff for hoverboard โอเค นี่ครับ อันนี้เป็นกระบอก message เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ message ได้ nice แล้วก็ส่งหนึ่ง Robux นะครับ อุ้ยห้าสิบเลยเหรอ โหไม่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 ห้าห้าสิบไม่เอาไม่เอาแพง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  โอเคครับนี่ก็เป็นระบบเทรดนะครับคุณผู้ชม ก็สามารถเทรดกันได้นะครับ เป็นระบบแบบประมาณนี้เลยนะครับ ที่ผมเทรดไปให้ดูเมื่อกี้นะฮะก็นี่ผมได้ hoverboard มา ซึ่งเทรดกับเพื่อนผมมานะครับ นี่เลยครับ hoverboard เทรดกับเพื่อนมา โอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาจุดจุดนี้นะครับ วิธีเข้ามานะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับ ส่วนวิธีเข้า trading เรานะครับ ที่เราจะมาที่หน้าเริ่มเกมครับสกิว่า จี ยู ไอ เขาเปลี่ยนนะ ไอ้ปุ่มตรงนี้เขาเปลี่ยนให้มันสวยขึ้นเยอะเลยเว้ย กด play นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้อ่ะ Universal Hub นะครับ ที่แรกมันจะเป็น พี วี พี ใช่ปะเขาจะไม่ผิดก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเนาะ นี่นะครับ กดมา Universal Hub ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกอ่านี่ Trading Hub นะครับ เพื่อไปที่ Trading Hub ถ้าจะไปกับเพื่อนก็น่าจะต้อง add party เพื่อนไปนะครับ แบบส่งปาร์ตี้กันไปนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ไป Trading Hub พร้อมๆกันนะครับ นี่เลยนะครับ Trading Hub ตรงนี้ กดไปเลย รู้สึกเขาเปลี่ยน จี ยู ไอ ใหม่มันจะสวยขึ้นด้วยนะครับ นี่เราก็จะ warp มาที่โลกของการเทรดนะครับคุณผู้ชม โอ้ lag lag ใครมาโลกนี้นะครับ ก็จะ lag lag หน่อยๆนะ โอ้ย lag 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 โอ้ใครมาโลกนี้ก็จะแบบ lag lag นิดนึงนะครับคุณผู้ชม นี่แต่ป้ายนี้เราก็ยังอยู่เนี่ยเป็นไง ป้ายนี้เราอยู่โคตรเท่ เฮ้ยอะไรราคาแรกอะไรกับเราอีก โอ้คนนี้ผมแบบโอ้ ยังกับเรนโงคุ Can I offer you a Bisento อะไรอะเขาอยากแลกบิเซนโตกับผมเหรอ ก็บิเซนโตแลกกับอะไร เดี๋ยวซิถ้าข้อเสนอมาสนใจนะผมอาจจะแลกกับบิเซนโตก็ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าบิเซนโตมันก็หายากอยู่เหมือนกันนะ Trade me will show you ไหนดูซิ โตเกียวบอย โอ้ผลหัวใจ โอ้ my god โอ้โว้ โอ้บิเซนโต โห แด้มันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่คุณผู้ชม ขอปฏิเสธนะ อ่า sorry ไม่เป็นไร มันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ใครที่อยากเทรดนะครับ ก็มาเทรดกันได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอ้ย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 เต็มกล้องหมดเลย โอ้ย คนรุมกันเต็มเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย